สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบ Elden Ring นะครับหรือท่านไหนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับตรงนี้เนี่ยคลิปนี้จะมาอธิบายว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าเราใช้อาวุธไหนหรือว่าเราเล่นสายไหนเนี่ยจะทำให้เราโจมตีได้แรงหรือเราจะใช้เวทมนต์ได้แรงขึ้นนะครับมันจะมีเงื่อนไขหลักๆอยู่ไม่กี่อย่างนะคะก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำก่อนว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกอาวุธที่คุณผู้ชมชอบก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากใช้ดาบคาตานะ นะครับเลือกดาบคาตานะมานะครับสมมุติว่า เลือกนากาคิบะมานะครับ หรือคุณผู้ชมเลือกคาถามาอันหนึ่งนะครับเล่นสายเวทนะครับมันจะมีวิธีการดูที่ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะฮะ โดยที่เราดูจากระดับการเสริมพลังของอาวุธนั้นๆนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยมันดูตรงไหนยังไงเรามาดูกันตรงนี้ฮะ โอเคก่อนอื่นนะคุณผู้ชมผมขอเริ่มจากพลังโจมตีของอาวุธก่อนนะครับ เวลาที่เราได้อาวุธอะไรมาก็ตามครับเห็นไหมครับว่าเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเคมอนะครับผมดาบสองมือดาบเลเปียนู่นนี่นั่นดาบตรงดาบเก่ามีดสั้นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ดาบราชาเสวต นะครับหรือผมขอเป็นดาบแบบพื้นๆเลยนะ นี่คือดาบที่ผมได้จาก monster ทั่วไปนะครับดาบตรงของกองทัพราชานะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าดาบตรงอันเนี้ยนะครับมันจะมีค่าพลังที่เขียนอยู่ตรงระดับการเสริมพลังอยู่เห็นไหมครับ เราจะมาดูกันที่พลังโจมตีก่อน พลังโจมตีของเขาเนี่ย มันจะเป็น115บวก37เห็นไหมครับ115บวก37นะครับพลังโจมตี115เนี่ยมันคือพลังการโจมตีของดาบนะครับคือพลังการโจมตีเพียวๆเลยของดาบเล่มนี้ แล้วบวก37มันมาจากไหน บวก37ด้านหลังเนี่ยมันมาจากข้างล่างครับที่เขียนว่าระดับการเสริมพลัง นะครับซึ่งดาบเล่มเนี่ยถ้าเราอยากให้เขาตีแรงเราจะต้องอัพค่าที่เรียกว่าแข็งแกร่งหรือแล้วก็ชำนาญ2อย่างนี้เท่านั้นนะครับหรือว่า Strength หรือกับ Dex 2อย่างนี้เท่านั้นถ้าเราอัพฉลาดหรือว่า Int ศรัทธาหรือว่า Faith พิศวงหรือว่า Arcane เนี่ย มันจะไม่บวกพลังโจมตีให้กับดาบเล่มนี้นะครับ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าดาบไหนควรอัพอะไรถ้ามันเป็นดาบแบบนี้เนี่ยมันดูไม่ยากครับคือเราเนี่ยอัพไปพร้อมกันเลยระหว่าง Strength กับ Dex นะครับแต่มันจะมีดาบบางเล่มครับเช่นดาบซามูไรเล่มนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่าดาบเล่มนี้เนี่ยที่ชื่อว่าเขี้ยวยาวคมกริบเนี่ยหรือว่านากาคิบะเนี่ยนะครับดาบเล่มเนี่ย เขาใช้ค่าชำนาญเป็นตัว B แต่ว่าค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ตัว E นะครับ ให้เราดูที่ช่องพลังโจมตีกายภาพนะครับ พลังโจมตีของดาบเนี่ยเพียวๆอยู่ที่116อันนี้ผมบวก2อยู่นะเห็นไหมครับผมตีบวก2มานะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันบวก57มันบวกยังไงครับเอาง่ายๆครับคุณผู้ชม อันเนี้ย ข้อมูลด้านขวาคือข้อมูลตัวละครของผมเห็นไหมครับผมมีค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่37และผมเนี่ยมีค่าความชำนาญอยู่ที่29นะครับ เขาเนี่ยก็จะเอาค่าความชำนาญครับ29เนี่ยนะครับ ไปคูณกับไอตัว B พูดง่ายคือยิ่งตัวอักษรใกล้ตัว S เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะคูณกับค่า status ของเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับพูดง่ายคือถ้าเราจะเล่นสายดาบอาวุธชิ้นเนี่ย ให้เราอัพ DEX เป็นหลัก นะครับให้เราอัพ DEX เป็นหลักหรือว่าอัพชำนาญเป็นหลักเพราะว่าเวลามีค่าชำนาญเยอะเนี่ยมันจะคูณค่าพลังได้มากกว่าค่า strength หรือว่าแข็งแกร่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าค่าความแข็งแกร่งอ่ะมันอยู่แค่ที่ตัว E นะครับแต่ค่าความชำนาญเนี่ยมันอยู่ที่ตัว B เลยนะครับอาวุธหลายๆชิ้นเนี่ย ค่าความชำนาญหรือว่าระดับการเสริมพลังเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากการตีบวกนะครับยกตัวอย่างเช่น เห็นดาบอุจิคาตานะเล่มนี้ใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่บวกเลยเนี่ยค่าความแข็งแกร่งมันจะเป็น D กับ D นะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกให้คุณผู้ชมดูนะครับพอตีบวกปุ๊บเนี่ยค่าระดับเสริมความแข็งแกร่งมันจะเปลี่ยนไปนะครับนี่คือวิธีที่ทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นนะครับโดยการหาหินเสริมพลังเนี่ยมาบวกเข้าไปครับเดี๋ยวผมจะบวกให้ผมจะตีให้ดูให้สดๆเลยนะนี่คือดาบอุจิคาตานะที่ผมกำลังจะตีบวก1นะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมว่า พอตีเข้าไปบวก1ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับก็คือความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ระดับเสริมความแข็งแกร่งครับค่าชำนาญจะกลายเป็นตัว D แต่ว่ามันเป็นตัว D สีฟ้าหมายความว่า ID ของค่า DEX มันบวกขึ้นไปให้อีก 0.1 หรืออะไรประมาณนี้บวกเข้าไปให้อีก1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย status ที่ตอนแรกมันคูณจาก D ธรรมดาเนี่ยแล้วมันแบบว่าพอตีบวกเข้าไปเนี่ยมันได้จากไอตัว D บวก plus เข้าไปเนี่ยเพิ่มขึ้นอ่ะมันเลยทำให้ค่าพลังด้านหลังที่จากบวก46มันเลยกลายเป็นบวก50นะครับส่วนการตีบวกเนี่ยทำให้ค่าพลังโจมตี pure ๆ damage ของดาบอ่ะมันบวกจาก115ไปเป็น121เดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะนี่ฮะพอตีเป็นบวก2เห็นไหมครับค่าความแข็งแกร่งเพิ่มจากเป็นตัว D ขาวๆกลายเป็นตัว D สีฟ้าละ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตีไปเรื่อยอันนี้บวก4นะ นี่ฮะพอผมเริ่มตีเข้าบวก5ปุ๊บเนี่ยค่าความชำนาญมันเปลี่ยนจากตัว D เป็นตัว C ฮะเห็นไหม มันเปลี่ยนจากตัว D เป็นตัว C ครับพูดง่ายคือถ้าเราใช้ดาบคาตานะเนี่ยยิ่งอัพ DEX เยอะมันยิ่งคูณพลังโจมตีให้เยอะ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ มันเน้นค่าความชำนาญก่อนค่าความแข็งแกร่ง หรือว่าเน้นค่า Dex ก่อนค่า Strength เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีค่า Dex ที่เยอะมันก็จะคูณให้เยอะเพราะมันคูณตัว C แต่เรามีค่า Strength มันยังคูณแค่ตัว D เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เราดูง่ายๆเลยว่าอาวุธที่เราได้มาตอนต้นเกม หรือว่าอาวุธที่เราได้มาเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยไปเก็บมาแล้วเนี่ยค่าชำนาญตัวไหนมันค่าพลังอันไหนมันเยอะให้เราอัพอันนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ ดาบใหญ่จันดับเนี่ยสังเกตว่าค่าชำนาญกับค่าแข็งแกร่งอ่ะมันก็ยังเป็นตัว D อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าค่าความฉลาดหรือค่า Int อ่ะมันอยู่ที่ตัว B เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ดาบเล่มเนี่ยมันตีแรงๆ เราก็ต้องอัพ Int หรือว่าอัพค่าความฉลาดเป็นหลักนะครับ นี่คือวิธีการดูง่ายๆเลยว่า ถ้าเราชอบอาวุธชิ้นนี้ แล้วเราจะอัพ status ยังไงเพื่อให้มันแรงขึ้น หรือว่าโจมตีแรงขึ้น อันนี้คือพวกอาวุธตีๆต่างๆ นะ ส่วนพวกอาวุธที่เป็นคาถาครับ หรือว่ามนตาสายเวทมนต์เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงแล้วเราจะดูยังไงนะครับ สังเกตว่ามันจะมีคาถาอยู่อันหนึ่งนะครับ มันจะมีคาถาอยู่อันหนึ่งครับ คาถานี้ผมแนะนำให้ไปเก็บมานะ ผมมีทำคลิปให้ไปเก็บมาอยู่ครับคุณผู้ชม คาถานี้มีชื่อว่าMeteoric Staff นะครับ หรือว่าคาถาอุกกาบาต คือคาถาเนี่ยจะเป็นคาถาที่ไม่สามารถตีบวกได้เขาเขียนไว้ให้เลย เขาเขียนไว้ในคำอธิบายเลยครับว่าคาถานี้เนี่ยไม่สามารถเสริมพลังตัวคาถาได้เห็นไหมครับ แต่ว่าต่อให้เขาตีบวกไม่ได้ คือการตีบวกอาจจะทำให้ค่าระดับเสริมความแข็งแกร่งเราดีขึ้น เช่นอันนี้ครับ อันนี้คือคาถาหินจรัสแห่งคาเลีย เห็นไหมครับว่าตอนได้มาเนี่ย อันนี้คือบวก0นะ ค่าความแข็งแกร่งเป็นตัว E ค่าความฉลาดเป็นตัว C เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอัพค่าความฉลาดเยอะๆเนี่ย มันก็จะเอาไปคูณให้เยอะมาก เห็นไหมครับ แต่อันเนี้ยกลับกันครับ คาถาอุกกาบาตอันเนี้ยมาถึงตีบวกไม่ได้ แต่ค่าความฉลาดอยู่ที่ตัว S คุณผู้ชมดูนะ นี่คือค่าความฉลาดอยู่ที่ตัว S นะ กับอันเนี้ยค่าความฉลาดอยู่ที่ตัว C คุณผู้ชมดูพลังนะ พลังโจมตีเวทมนต์ให้ดูตรงไหนครับ เห็นคำว่าเสริมคาถาไหม เสริมคาถา ไอตัวเนี้ยฉลาด C คูณค่าฉลาดของผม 45 เนี่ย มันบวกขึ้นมาเป็น 147 เองนะ แต่พอเป็นคาถาอุกกาบาตที่ยังไม่ได้ตีบวกเลยเนี่ย มันค่าพลังโจมตีทางด้านคาถามันเป็น 206 เลยเห็นไหมครับ ว่าค่าระดับการเสริมพลังระหว่างตัว S กับตัว C มันต่างกันเยอะมาก แล้วเราจะทำยังไงให้การใช้คาถาหรือว่าให้มันแรงขึ้น เราก็ต้องตีบวกนะครับ ถ้าการตีบวกเนี่ยมันก็จะทำให้พวกระดับการเสริมพลังพวกเนี่ยค่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ รวมถึงเนี่ยค่ากายภาพที่เป็นแบบว่า pure damage ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกคาถาเนี่ยเขาไม่ได้สนค่าโจมตี damage ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าคงไม่มีใครเอาคาถาไปทุบใช่ไหมครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะ ไล่เวทใส่นะครับนี่คือวิธีการดูง่ายๆว่าเราจะอัพ status ยังไงให้เรายิงแรงขึ้นให้เราใช้ดาบเล่มนี้แล้วตีแรงขึ้นหรือว่าอาวุธชิ้นนี้ค่าความแรงมันอยู่ที่ค่า status อะไรให้เราดูจากระดับการเสริมพลังเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกคาถาหินจรัสคาเรียให้ดูนะฮะว่าค่ามันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับดูนะเดี๋ยวผมจะตีนะนี่บวก1นะแค่บวก1เนี่ยเพิ่มเป็นตัว B เลย เห็นไหมครับว่าแค่เพิ่มเป็นตัว B อ่ะไอพลังเสริมคาถาเนี่ยมันขึ้นไปอีกนะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะตีไปเนี่ยฮะคือพูดง่ายๆคือถ้าเราสามารถตีบวกได้ถึง25เนี่ยค่าพลังพวกนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปถึงตัว S เลยซึ่งมันก็จะแรงกว่าเดิมครับแล้วความพิเศษของอาวุธที่เรียกว่าคาถาเนี่ยมันจะมีความพิเศษของอาวุธแต่ละชิ้นด้วยนะคุณผู้ชมยกตัวอย่างเช่นคาถาหินจรัสอาซูลถ้าเราดูคำอธิบายเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเพียงแค่เราใส่คาถานี้มันจะเพิ่มความเร็วในการใช้คาถาทั้งหมดแต่ใช้ค่า FP เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับหรือคาถาหินจรัสลูซัส เพิ่มความรุนแรงของคาถาทั้งหมดพูดง่ายคือแค่มีคาถาเนี่ยเวทมนต์เราโจมตีแรงขึ้นเองเลยโดยที่ยังไม่ต้องตีบวกแต่ใช้ FP เพิ่มขึ้น แล้วถ้าเราตีบวกเข้าไปล่ะครับมันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าค่าความฉลาดเขาเพิ่งอยู่แค่ B เห็นไหมครับ นี่คือจะมีพลังแฝงเช่นคาถาอุกกาบาตอันเนี้ยเขาก็จะบอกเลยว่าเสริมคาถาให้กับพวกพลังเวทประเภทแรงโน้มถ่วง ถ้าเราใช้คาถาอื่นถ้าเราใช้คาถาเนี่ยแล้วเราใช้เวทมนต์อื่นเนี่ยเช่นเป็นแบบดาบมีดดาบบินไปเนี่ยจะไม่แรงเท่าใช้พวกคาถาประเภทแรงโน้มถ่วงครับก็จะบวกเข้าไปอีกให้อีกหรืออันนี้ครับคาถาหินจรัสแห่งคาเลีย ถ้าเราใช้เวทมนต์ที่เป็นดาบแห่งคาเลียนะครับโดยใช้คาถาเล่มเนี่ยไอเวทมนต์ที่เป็นดาบแห่งคาเลียมันก็จะแรงขึ้นกว่าเราใช้คาถาอันอื่นนะครับมันจะมีพวกนี้เสริมขึ้นมานะครับและเนี่ยเป็นวิธีการดูง่ายๆครับว่าเราจะอัพ status ยังไงกับอาวุธที่เรามีเพื่อให้มันแรงขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยจะได้อัพเป็นครับว่าเราจะอัพค่า stat แบบนี้นะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปว่าเราจะไปหาหินตีบวกจากไหนให้นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า